สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้โอ๊ตนะครับได้มาที่อำเภอสันกำแพงนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากอำเภอเมืองหรือว่าไม่ไกลจาก อ่าในบริเวณย่านช้างเผือกที่โอ๊ตอยู่มากเท่าไหร่นักนะครับ โอ๊ตก็ได้จอดรถในบริเวณนี้นะครับ หมู่บ้านนี้นะครับก็เป็นหมู่บ้านอาอยู่ในย่านชนบทนะครับ ซึ่ง สามารถดูเดี๋ยวจะปักลิงก์นะครับ แล้วก็ให้สถานที่ไปในคลิปนี้นะครับ ในใต้คลิปนี้ซึ่ง ตลาดนี้มีชื่อว่าตลาดฉำฉานะครับ หรือว่าต้นจามจุรีนั่นเอง ซึ่งบริเวณสันกำแพงนะครับ ตลอดระยะทางสองข้างทางก็จะมีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือมีต้นฉำฉาเยอะเลยแบบนี้นะครับ และตลาดนี้นะครับก็จะโดดเด่นด้วยสินค้าที่เป็นสินค้าสินค้า หัตถกรรมนะครับที่ทำจากงานแฮนด์เมด ฝีมือคนเชียงใหม่นะครับ แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตลาดนี้จะปิดที่บ่ายสามโมงนะครับ ซึ่งก็ปิดไปแล้วทยอยปิดกันหมดแล้ว เพราะว่าโอ๊ตมาช่วงบ่ายนะครับ แต่ว่ามือถือโอ๊ตตอนไลฟ์สดมันร้อนมากเลยนะครับ จนโอ๊ตต้อง stream และลงก่อนนะครับ ลงก่อนแล้วโอ๊ตก็ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็ทำปล่อยให้เครื่องมันเย็นนะครับ ซึ่ง โอ๊ตก็เลยพอเครื่องเย็นแล้วนะครับ พักเครื่องตลาดเขาก็วายพอดีเลยนะครับ ตลาดวายพอดีเลย แต่โอ๊ตสัญญาว่านะครับ อาทิตย์หน้าโอ๊ตจะมาอีกนะครับ ตลาดที่นี่ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอ่าชาวเหนือนะครับ แล้วก็จะสินค้าส่วนมากก็จะเป็น ในส่วนของแฟชั่นผ้าฝ้าย และก็สินค้าหัตถกรรมต่างๆนะครับ ก็โอ๊ตจะ มาอาทิตย์หน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าตลาดนี้นะครับจะมีเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีใน วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเปิดเหมือนกันนะครับ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ร้านค้านะครับก็ มีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับ การช้อปปิ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตลาดปิดไปแล้วนะครับ <coughs> นี่นะครับก็จะเป็นกลิ่นอายของความเป็น ธรรมชาตินะครับ แต่ร้านก็ปิดไปเยอะ ปิดไปหมดทุกร้านเลยนะครับ ไม่เหลือสักร้านเลยนะครับ เพราะว่าโอ๊ตก็เพิ่งทราบว่าที่นี่ปิดบ่ายสามโมงนะครับ ตอนนี้ตอนที่โอ๊ตทำคลิปตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ส่วนถนนเส้นนั้นนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้าน อ่า เป็นหมู่บ้านของ ศิลปินนะครับ ทุกๆหลังนะครับ ก็จะสามารถอ๋อโชว์แสดงผลงานนะครับ แสดงผลงานแล้วก็ มีร้านค้าต่างๆ อยู่ด้านหน้า เยอะหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นร้านที่เป็นบ้านคน ที่เปิดเป็นเป็นร้านนะครับ ก็จะเปิดทุกวันนะครับ ไม่ไม่เว้นวันหยุดนะครับ ก็จะเป็นการเปิดทุกวัน แต่เฉพาะในโซนของอ่าการแสดงสินค้าจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตลาดด้วยเช่นกันนะครับ โอ๊ตไม่ได้มาที่นี่นะครับ ประมาณสี่ปีแล้วนะครับ ที่ไม่ได้มาที่นี่ สี่ปีนะครับ ตลาดนี้นะครับก็จะมีโครงการ อ่าแล้วก็มีการแสดงสินค้าในวันพิเศษพิเศษด้วยนะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับ โซนที่โดดเด่นที่สุดก็คือโซนนี้นะครับ นี่แหละครับที่เรียกว่ากาดฉำฉานะครับ เพราะว่ามีต้นฉำฉา อยู่เยอะนะครับ แล้วก็ให้ความเป็นร่มเงา ตรงที่เป็นเต็นท์ที่ถูกปิดไปนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านค้า Open Air หลายๆร้านเลยนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ การแต่งร้านนะครับ เก๋ไก๋ทีเดียว ก็จะมีมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ อันนี้คือโซนของกาดฉำฉานะครับ อืม น่ารักจังเลยนะครับ ขนาดแบบ อยู่ใน ตู้กระจกนะครับ เรือนกระจกแบบนี้ก็ยังมีสินค้าที่สามารถซีทรูเห็นแบบนี้นะครับ ร้านนี้ก็จะขายเป็น เครื่องไม้นะคะ เป็นเหมือน แล้วก็เซรามิกนะคะ เป็นเหมือน แก้วกาแฟแล้วก็จะมีคุกกี้ขายด้วยนะครับ ว้าว ส่วนร้านนี้นะครับ ก็จะมี งาน handmade หัตถกรรมเป็นกระเป๋าถือ และก็สามารถขึ้นไปด้านบนได้ด้วยนะครับ มีเก้าอี้น่านั่งเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห อดชอบจังเลย มีแบบบันไดวนแบบนี้นะครับ สามารถขึ้นไปนั่งบนชั้นลอยได้นะครับ ก็มีหนังสือให้อ่านด้วย ส่วนด้านล่างนี้ อุ้ย มีแจกันขายด้วยนะครับ แจกันแบบต้นไม้ เซรามิกนะครับ สามารถไปปลูกต้นไม้ได้นะครับ ด้านหน้าร้านเขาก็จะมี ต้นกระบองเพชรนะครับ ตกแต่งนะครับ โห อยาก อยากปลูกแบบนี้ที่บ้านโอ๊ตจังเลย เยอะๆเลย นะครับ อันนี้คือกระบองเพชรหูกระต่ายนะครับ เข้ากับ อ่า การทาสีขาวเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ ลมเย็นนะครับ แล้วก็ <laughs> ฝนน่าจะใกล้ตกแล้วนะครับ โอ้ห้องน้ำสไตล์การตกแต่งห้องน้ำน่ารักจังเลยนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนี้นะครับ ก็จะมีร้านค้าหลายๆร้านทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นงานศิลปะนะครับ Workshop and Studio นะครับเป็น Workshop แล้วก็เป็นทั้งสตูดิโอถ่ายภาพได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีนะครับรถบัสด้วยนะครับ รถบัสเป็นเอกลักษณ์เลยโอ๊ตเห็นเพื่อนๆโอ๊ตนะครับ ถ่ายรูปลง อินสตาแกรม นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียว ก็เพราะว่าตรงรถบัสนี้นะครับ เปิดเป็นชั้นสอง สามารถนั่งดื่มนั่งกินข้างบนได้ด้วยนะครับ สามารถสั่งอาหารเข้าไปทานขึ้นไปทานข้างบนได้นะครับ ร้านนี้ยังมีคนอยู่นะครับ Hospice อ๋อ มีชั้นบนขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆหลองเข้านะครับ หลองเข้าก็คือ อ่า ยุ ยุ้งฉางนะครับ อันนี้น่าจะจอดไว้ตลอดเวลาเลยนะครับ จอดแบบถาวรแล้ว คือไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้แล้วนะครับ เป็นรถมือสองเนาะ โอ้ ตรงนี้มุมนี้น่ารักจังเลยนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นร้านกาแฟนะครับ เป็นร้านกาแฟแล้วก็มีที่นั่ง เก้าอี้แบบนักเรียนนะครับ โบราณแบบนี้นะครับ หลายๆมุมเลยนะครับ ถัดไปก็จะเป็นร้าน เป็นศิลปะนะครับ ข้างในนะครับ ไปดูก่อนว่าข้างในเขาขายอะไรเนาะ เป็นกระเป๋า เป็นแฮนด์เมด เป็น เป็นผ้าแบบโบราณนะครับ โอ้ มีของแบบตกแต่งบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มี พวกเสื้อผ้าต่างๆขายนะครับ ว้าย อ่า